สวัสดีครับ ผมพอยต์เป็นที่ปรึกษาสุขภาพจิต คุณเคยเห็นคนเหล่านี้ไหมครับ ที่ชอบเจ้ากี้เจ้าการสั่งการบังคับควบคุมผู้อื่น นะฮะบางขั้นบางเคสถึงขั้นที่แบบว่าเอะอะโวยวายอาละวาดด้วยซ้ำสูญเสียการควบคุมตัวเองหมดเลย คุณคิดว่าคนเหล่านี้มีความสุขไหมครับ แน่นอนคงไม่ เพราะอะไรครับ เพราะว่าหากเราไม่เข้าใจตัวเองและไม่เข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองให้ดีพอ เราจะเกิดความรู้สึกอึดอัดและรู้สึกไม่ชอบหรือกลัวอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และจากพื้นฐานของความไม่ชอบอารมณ์เหล่านี้ เราจะเข้าใจผิดและมองออกไปโทษสิ่งนอก มองว่าสิ่งอื่นนี่แหละพฤติกรรมของเขาคำพูดของเขาการกระทำของคนอื่นเขาเป็นสาเหตุของความโกรธของตัวเราความไม่พอใจความหงุดหงิดของตัวเรา และนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เขาไปควบคุมจัดการสิ่งภายนอกหมด มันเป็นการเข้าใจชีวิตผิดในแง่หนึ่ง แต่จริงๆแล้วเคล็ดลับของชีวิตคือการเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเราควบคุมสิ่งอื่นไม่ได้ เราควบคุมได้เพียงอย่างเดียวก็คือตัวเราเองทั้งนั้น คือวิธีการมองของตัวเองทัศนคติของตัวเอง วิธีคิดของตัวเอง ความเชื่อที่เรามีอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง กล่าวคือเราต้องรู้จักตัวเองให้ดีพอ แล้วหากเราเข้าใจประเด็นนี้อย่างแท้จริง เราจะเข้าใจว่าชีวิตคือการตอบรับกับเหตุการณ์อย่างมีทักษะอย่างชาญฉลาด แล้วเมื่อเราเริ่มเข้าใจสิ่งนี้เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตได้จากพื้นฐานของความรู้สึกมีเสถียรภาพภายใน มีอิสรภาพภายใน มีความเข้มแข็งภายใน เพราะเราจะไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอกกำหนดความสุขของเราอีกต่อไป เพราะเราเชื่อมั่นในตนเองอย่างแท้จริง เราเป็นคนที่มีพลังและศักยภาพอย่างแท้จริง แล้วไม่ว่าเราจะไปอะไรอะไปชิลบนริมชายหาดทะเลสีคราม หรือเจออุปสรรค เจอความท้าทาย เจอบททดสอบต่างๆ เราก็จะมีจิตใจที่พร้อมรับเหตุการณ์ เพราะเราเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองที่จะจัดการสิ่งต่างๆ และที่สำคัญ เราเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองที่จะรู้ทันเข้าใจอารมณ์และความรู้สึก และยอมรับมันตามที่มันเป็น คนที่ทำเหล่านี้ได้ทำสิ่งนี้ได้ก็คือคนที่รู้สึกว่าเขามีพลังในชีวิต มีความเข้มแข็งในชีวิต มีเสถียรภาพอย่างแท้จริงนะครับ เพราะท้ายสุดแล้วสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการก็คือความสุขและการเบิกบานทางจิตใจ หรือที่ภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า joy joyfulness นะครับ ดังนั้นกลับมาฝึกใจฝึกตนกันดีกว่า แล้วเราจะพบว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ใจเราซึ่งตื่นรู้ก็ย่อมพร้อมที่จะจัดการปัญหาได้หมดและยอมรับได้ตามที่มันเป็น และนี่แหละคือพื้นฐานของเสถียรภาพและพลังอันแท้จริง พื้นฐานของการสร้างความสุขและจิตใจเบิกบานอย่างยั่งยืน ฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ